ผมได้พูดคุยกับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลถึงเรื่องปัญหาการจราจรในกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งมีการ เตรียมการแล้วก็วางแผนกันแบบวันต่อวัน ดูว่าน้ำที่มาท่วมในพื้นที่ไหน ก็จะประกาศปิดพื้นที่นั้น และที่สำคัญก็คือว่าการใช้รถใช้ถนนของคนกรุงเทพมหานคร ก็ยังใช้เหมือนเดิมบนทางด่วนพิเศษนะครับ มีรถจำนวนไม่แตกต่างจากที่น้ำไม่ท่วม มีคำถามว่าถ้าเกิดน้ำท่วมพื้นที่ผิวจราจรลดน้อยลงทุกที แล้วรถในกรุงเทพมหานครที่เหลืออยู่จำนวนมากนั้นจะไปวิ่งที่ไหน นี่เป็นเพียงประเด็นหนึ่งนะครับของการป้องกันและแก้ปัญหาที่เกี่ยวเนื่องกับน้ำท่วม วันนี้เราจะพูดคุยกับผู้ที่ศึกษาเรื่องนี้มานะครับ แล้วก็จะมาให้ข้อคิดเราว่าการแก้ปัญหาหรือเตรียมการรับมือกับปัญหาที่เกี่ยวเนื่องกับน้ำท่วมนั้นไม่ใช่แค่เรื่องน้ำเราจะพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดร.ทวิดากมลเวชนะครับรองคณบดีคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ซึ่งเป็นผู้หนึ่งที่ไปศึกษาเรื่องนี้มาสวัสดีครับอาจารย์ทวิดาครับ
สวัสดีค่ะคุณก่อเขต
อาจารย์ครับตอนจนถึงขณะนี้แล้ว
ค่ะ
อาจารย์คิดว่าสิ่งที่เราเผชิญอยู่นั้น เรารับมือกับเรื่องของน้ำถ้าไม่ใช่เรื่องของน้ำสิ่งที่เราควรจะต้องเริ่มทำแล้วก็เตรียมการณบัดนี้นี่คืออะไรครับที่สำคัญที่สุด
โดยปกติแล้วนะคะเวลาเราจัดการกับภัยพิบัติไม่ว่าเรื่องไหนเนี่ยไม่ใช่แต่เฉพาะตัวภัยที่เราต้องคำนึงถึงเราต้องคำนึงถึงสิ่งที่มาพร้อมกับภัยด้วย
ครับ ครับ
เมื่อสักครู่นี้คุณก่อเขตพูดถึงเรื่องการใช้เส้นทางซึ่งคือโลจิสติก
ครับ
ปกติแล้วเนี่ยการใช้เส้นทางในภัยอุทกภัยเนี่ยมันจะต้องมีการคำนวณความเสี่ยงไว้ล่วงหน้านะคะ
ครับ
โดยแบ่งเป็น2อย่างคือคำว่าการใช้เส้นทางเนี่ยหมายถึงการใช้กับเรื่องของเส้นทาง
ครับ
ซึ่งสองอย่างนี้เนี่ยถ้าในแง่ของเส้นทางเนี่ยหากประชาชนยังต้องใช้ส่วนหนึ่งยังต้องใช้ชีวิตตามปกติ
ครับ
นั่นหมายความว่าจะมีการคมนาคม ในช่วงปกติอยู่คือคนยังต้องเอารถเข้ามาอยู่แล้วเราก็ทราบกันอยู่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามีการใช้ทางเหล่านั้นเป็นที่จอดรถ
ครับ
นะคะซึ่งมันก็จะมาเกี่ยวข้องกับฝั่งของการใช้ในที่นี้ก็คือว่าเมื่อเราจอดมากกว่า1แถวใช่ไหมคะ
ครับ
การจราจรจะเป็นไปได้ลำบากในภาวะที่ปกติอยู่แล้วแต่นี่คือเราอยู่ในภาวะไม่ปกติเพราะฉะนั้นเมื่อเราต้องการใช้เส้นทางนั้นเพื่อการคมนาคมที่ไม่ปกติขึ้นมาเราจะทำไม่ได้เลยเช่น
ครับ ครับ
ขนส่งผู้ป่วยเพราะอย่าลืมว่าการอพยพคนหรือขนส่งผู้ป่วยต้องใช้รถขนาดใหญ่เพราะเราต้องลุยน้ำนั่นหมายความว่าขนาดของการใช้เส้นทางจะเพิ่มขึ้น
ครับ
นะคะภาวะปกติเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้ใช้ไหลทางเป็นทางฉุกเฉินอยู่แล้วซึ่งไหลทางเราเผื่อไว้สำหรับสถานการณ์ฉุกเฉินหรือรถขึ้นมาช่วยตอนนี้เราใช้ไม่ได้นะคะ
ครับ ครับ
สองเนี่ยการใช้เนี่ยก็คือว่าการที่จะต้องขับรถให้ช้าลงอันนี้เราก็ไม่ค่อยทำกันในภาวะวิกฤตเช่นนี้นะคะส่วนเรื่องที่3เนี่ยการเส้นทางคมนาคมตอนนี้ต้องคือด้วยความที่พฤติกรรมน้ำเนี่ยเราคำนวณกันด้วยความที่เขามันผันผวนมากเนี่ยเราคิดกันเป็นวันต่อวัน
ครับ ครับ
ทำให้การจราจรเราอาจจะคิดล่วงหน้าแค่วันต่อวันซึ่งอันนี้ต้องคิดไกลนิดนึงนะคะเพราะว่า
ครับ
ในกรณีที่เส้นทางคมนาคมหลักเสีย
ครับ
มันจะไม่ใช่แค่ว่าจะกั้นตรงไหนคนจะไม่ไปเจอน้ำท่วมมันจะละเลยมาตรงถึงที่ว่าแล้วถ้าต้องสัญจรต่อเส้นทางรองคือตรงไหน
ครับถ้าอย่างนั้นครับ
การจัดเส้นทางรองไว้จะสำคัญมากค่ะ
การจัดเส้นทางรองนะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วเราจะมีวิธีการป้องกันเรื่องนี้ได้ยังไงอีกบ้างไหมครับ
ค่ะคือมันก็จะไปสู่ในประเด็นที่2ที่เมื่อกี้คุณก่อเขตถามว่ากับน้ำท่วมมันมีอะไรมาบ้างเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะไปถึงเรื่องของพฤติกรรมการใช้ชีวิต
ครับ
คือตอนนี้เนี่ยคนกรุงเทพบางส่วนต้องยอมรับนะคะว่ามันแห้งจริงๆพื้นที่เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตยังเป็นปกติ
ครับ
ประกอบกับการยังไม่ได้ประกาศวันหยุดของทางราชการเพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมโดยส่วนใหญ่ยังเป็นปกติ
ครับ
ดังนั้นจึงคงต้องขอความร่วมมือของประชาชนในแง่ที่ว่าการใช้ชีวิตในภาวะที่มันเป็นวิกฤตเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับกันสักเล็กน้อยคือถ้าในกรณีที่คนไทยเนี่ยจริงๆรักรถมากนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใช้รถสาธารณะได้
ครับ
จะช่วยในการที่จะลดความหนาแน่นของการจราจรได้มากขึ้นและอาจจะสามารถทำให้กลับบ้านหรือเดินทางได้สะดวกขึ้นนะคะ
ครับ
ทั้งนี้ขอพูดเลยไปอีกนิดนึงว่าการใช้ชีวิตในภาวะวิกฤตเนี่ยอยากจะให้คำนึงถึงเรื่องการใช้อย่างอื่นด้วยที่ไม่ใช่เส้นทางอย่างเช่นการใช้สาธารณูปโภค
ครับ
การพยายามช่วยกันลดปริมาณขยะถ้าเรายังลดได้เพื่อที่จะไม่ต้องมีการจัดเก็บและกำจัดในภายหลังและหากท่านโดนน้ำท่วมในภายหลังขยะเหล่านั้นจะได้ไม่ได้เป็นที่มาของอาจจะเป็นโรคระบาดน้ำเน่าภาวะจิตแล้วก็ไม่ปกติอยู่แล้วภาวะวิกฤตแบบนี้ต้องเจอน้ำเน่าอีก
ครับ
ในขณะเดียวกันขยะเหล่านี้เนี่ยในอนาคตพอน้ำเขาเริ่มจะลงรูระบายลงอะไรของเขาได้ตามพฤติกรรมเขาเนี่ยเขาจะไปไม่ได้นะคะถ้าเจอขยะเหล่านี้
ครับ ครับ
และยังจะมีเศษดินเศษโคลนที่จะต้องเกิดขึ้นในการอุดตันทำให้ตื้นเขินอีกเนี่ยซึ่งอันนี้จะเป็นปัญหาต่อไปด้วยนะคะก็อยากจะพูดถึงประเด็นนี้ไว้ด้วยค่ะ
ครับเอาละครับขอบคุณครับอาจารย์ทวิดาครับเรื่องของการเตรียมการรับมืออันนี้เป็นแค่คร่าวๆนะครับโดยสรุปว่าจะต้องเตรียมอะไรบ้างซึ่งดูเหมือนว่าเรายังไม่ได้เตรียมรับมือเท่าที่ควรโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการคมนาคมในช่วงที่มีน้ำท่วมนะครับประชาชนจะต้องรับผิดชอบเองหาวิธีการเองในการที่จะเคลื่อนที่ไปที่ต่างๆเดินทางไปในที่ต่างๆ